นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 1012 จุดกำเนิด ก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์คอมเมนต์เพื่อให้คนนั้นเข้าถึงคลิปเรามากยิ่งขึ้นและเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานั้นทำคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนนะครับที่คอย support ขอบคุณทุกคนที่คอย donate สนับสนุนเราไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TrueMoney หรือว่าช่องทางธนาคารนะครับจะมากจะน้อยก็ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยสามารถสมัครสมาชิกนะครับเพื่อสนับสนุนเป็นสมาชิกรายเดือนพร้อมกับได้รับเครื่องหมายสุดเท่ได้แล้ววันนี้โดยมีราคาเริ่มต้นแค่30 บาทเท่านั้นเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่ลู่โจนะครับได้ใช้พลังวิเศษดูชูหงกงเสร็จนะครับเมื่อเห็นว่า ลู่ลีเอาอยู่นะครับเขาจึงไม่เป็นกังวลอะไรและได้เรียกสืออูยามานะครับเพื่อดูแผนที่ที่เขาเคยฝากไว้นะครับและตอนนี้ใช่มันมีการเปลี่ยนแปลง มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมันได้มีบางสิ่งบางอย่างปรากฏขึ้นแล้วเซี่ยวหยุนเหอถามอย่างสงสัยให้ข้าดูด้วยหรือเปล่าพี่ลู่ลู่โจโบกมือนะครับมันเป็นการส่งสัญญาณว่า อนุญาตนั่นเองเซี่ยวหยุนเหอก้าวไปข้างหน้าและเนื่องจากเขาเป็นคนนอกไม่แปลกที่เขาจะสับสนกับแผนที่ในแผนที่โบราณที่นั่นมีภาพของดินแดนดอกบัวทองคำดินแดนดอกบัวแดงเปรียบได้ดังภาพสะท้อนของกันและกันอยู่ที่ทั้งสองนะครับมีถ้ำลึกลับและแม่น้ำสีดำย้ำนะครับทั้งสองนั้น มีถ้ำลึกลับและแม่น้ำสีดำเป็นอะไรที่เชื่อมถึงกันสถานที่ที่ อยู่ทางเหนือนะครับบางส่วนมหาสมุทรไม่มีที่สิ้นสุดคอยกั้นหากพิจารณาจากการเปลี่ยนแปลงของแผ่นเปลือกโลกทุกสิ่งทุกอย่างดูสอดคล้องกันจนน่าตกใจ ลู่โจประหลาดใจนะครับกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ในแผนที่ครานี้นอกจากดินแดนทองคำและดินแดนดอกบัวแดงในตอนนี้บนแผนที่นั้นยังปรากฏภาพของดินแดนดอกบัวดำและดินแดนดอกบัวขาวรวมไปถึงดินแดนดอกบัวเหลืองแม้ว่าจะเป็นเพียงโครงร่างที่คลุมเครือนะครับที่ปรากฏให้เห็นเท่านั้นมันเป็นธรรมดาที่ดินแดนทั้งสองแห่งนั้นไม่มีสีประจำดินแดนปรากฏให้เห็นโครงร่างของดินแดนทั้งสองแห่งคล้ายกันมากนะครับแต่ทั้งหมดกลับถูกบดบังด้วยดินแดนที่ดูคลุมเครือใช่มันมีอีกที่หนึ่งนะครับนั่นคือสถานที่ที่ไม่รู้จัก นอกเหนือจากดินแดนทั้ง5นะครับนั่นก็คือดินแดนดอกบัวแดงดินแดนดอกบัวทองคำดินแดนดอกบัวขาวดินแดนดอกบัวดำและดินแดนดอกบัวเหลืองนี่คือ5ดินแดนที่ปรากฏนะครับนอกเหนือจาก5ดินแดนนอกเหนือจากดินแดนทั้ง5แห่งพื้นที่แห่งอื่นยังคงถูกปิดซ่อนเอาไว้ นี่คงจะเป็นดินแดนดอกบัวดำเสี่ยวหยุนเอ๋อพูดจบก็ชี้ไปที่ดินแดนอีกแห่งส่วนนี่คงจะเป็นดอกบัวขาวข้าพูดถูกสินะเสี่ยวหยุนเอ๋อที่เห็นแผนที่ค่อนข้างดูแปลกใจสือหยาตอบถูกต้องพื้นที่ที่แสดงให้เห็นบนแผนที่ข้าเดาว่าเดางั้นเหรอลู่โจสงสัยข้าเดาไว้ว่าดินแดนทั้งหลายนั้น ที่เห็นเดิมทีเคยเป็นหนึ่งเดียวกันมาก่อนใช่มันเคยเป็นหนึ่งเดียวกันมาก่อนตอนนี้ มีดินแดนที่พวกเรารู้จักทั้งหมด 4 แห่ง มีเพียงแค่แห่งเดียวเท่านั้นที่ดูไม่ชัดเจน สือวูหยาชี้ไปที่ดินแดนที่อยู่ไม่ห่างไกลจากดินแดนดอกบัวทองคำลู่โจที่เห็นแบบนั้นนะครับ อย่างที่เรารู้นะครับ มีแค่ลู่โจกับพวกเราที่รู้อยู่ก่อนแล้วว่ามันมีดินแดนดอกบัวเหลืองดินแดนดอกบัวเหลืองอยู่ด้วยเนาะลู่โจก็บอกนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องมีอะไรไม่จำเป็นต้องปิดอะไรอีกต่อไป นั่นคือดินแดนดอกบัวเหลือง เอ๋ดินแดนดอกบัวเหลืองอย่างนั้นเหรอสือวูหยาตกใจลู่โจพูดอย่างไร้อารมณ์ตอนที่ข้าเคยเดินทางไปยังทะเลทั้งสี่เมื่อหลายปีก่อนข้าเคยไปที่นั่นเสี่ยวหยุนเหอพยักหน้าก่อนพูดต่อเป็นเพราะฐานพลังของพี่ลู่ลึกล้ำไม่แปลกเลยที่จะไปยังสถานที่ที่ไม่รู้จักแห่งนั้นได้ข้าไม่คิดเลยว่าที่นั่นจะมีดินแดนแห่งอื่นอยู่ด้วยสือวูหยาเหลือบมองไปที่เสี่ยวหยุนเหอโดยไม่พูดอะไรนะครับดูเหมือนว่าเสี่ยวหยุนเหอจะดูคุ้นเคยกับผู้เป็นอาจารย์มากกว่าที่เขาคาดไว้หลังจากนั้นไม่นานนะครับสือวูหยาก็พูดต่อถ้านั่นเป็นดินแดนดอกบัวเหลืองจริงตอนนี้ทุกอย่างก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นแล้วท่านอาจารย์ข้าวางแผนที่จะอยู่หน่วยวิจัยเทวาลัยไปอีกสักระยะเพื่อศึกษาเรื่องนี้ข้าคิดว่าคงจะต้องค้นพบอะไรแน่เจ้ามั่นใจแล้วสินะลู่โจถาม ในความเป็นจริงนะครับลู่โจต้องการตามหาแหล่งกำเนิดของทุกดินแดนทุกแห่งยิ่งกว่าใครๆเสียอีกหลังจากได้เห็นแผนที่โบราณความอยากรู้อยากเห็นก็มากขึ้นลู่โจรู้สึก มีความรู้สึกอย่างไรกล้าเขารู้สึกว่าสือวูหยาจะต้องเป็นคนแรกที่ค้นพบความลับของโซ่ตรวนพันธนาการแห่งสวรรค์และโลกได้ หากพวกเขาสามารถค้นพบความลับที่ว่าได้จริงแล้วการอุทิศตัวฝึกฝนของเหล่าผู้ฝึกยุทธจะไม่มีความสำคัญอะไรสือวูหยายิ้มโดยไม่พูดนะครับขอโค้งคำนับเพื่อเป็นการตอบรับลู่โจพยักหน้าก่อนพูดต่อดีข้ามั่นใจในตัวเจ้าข้าฝากเรื่องนี้ไว้กับเจ้าด้วยก็แล้วกันข้ายังมีหินวิญญาณอัคคีติดตัวอยู่จงรับหินวิญญาณพวกนี้แล้วไปแจกจ่ายตามความเหมาะสมเถอะเสี่ยวยุนเอ๋อนะครับมองดูถุงตรงหน้าเอ๋ถุงนั่นดูเหมือนกับถุงที่ข้าเคยมีไม่มีผิดใช่ครับเป็นถุงวิญญาณอัคคีของมึงนั่นแหละ ลู่โจ สือวูหยาก็ครับท่านอาจารย์ลู่โจนะครับโยนถุงออกจากมือก่อนพูดต่อนอกจากนี้ข้ายังมอบหัวใจแห่งชีวิตหลายดวงให้กับศิษย์พี่ใหญ่เจ้าเจ้าจงหารือและ เจ้าจงหารือกับเขาเพื่อหาวิธีใช้งานหัวใจพวกนั้นซะอย่าได้ลืมใช้งานพลังผังก่อเกิดตามรูปแบบอย่างเคร่งครัดครับท่านอาจารย์สือวูหยาเก็บแผนที่ก่อนที่จะถอยกลับเสี่ยวยุนเหอยกมือขึ้นก่อนที่จะพูดข้าไม่คิดเลยว่าท่านจะมีสาวกมากความสามารถถึงขนาดนี้ข้าอิจฉาท่านจริงๆลู่โจมองไปที่เสี่ยวยุนเหอก่อนถามกลับงั้นมาหาข้าถึงที่นี่ก็เพราะเรื่องนี้งั้นเหรอไม่เลยพี่ลู่เข้าใจผิดแล้วเสี่ยวยุนเหอโบกมือวันนี้ข้ามาเพื่อจะบอกลาท่านเฮ้บอกลางั้นเหรอใช่พี่ลู่ข้านะยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องจัดการถือว่าเป็นเกียรติมากที่ได้รู้จักกับพี่ลู่ที่ได้ ถือเป็นเกียรติของข้าแล้วที่ได้รู้จักพี่ลู่ที่อาณาจักรทางใต้ลู่โจได้ฟังแบบนั้นพูดอย่างตรงไปตรงมาข้ารู้ว่าเจ้าต้องการหัวใจของหญิงเจ้าก็จริงแต่มันมีค่ามากแม้ว่าข้าจะมอบมันให้กับเจ้าเจ้าก็ไม่มีอะไรรับประกันว่าจะฟื้นฟูผังก่อเกิดขึ้นมาได้แต่ข้าก็ไม่ใช่คนไร้เหตุผลหากมีใครดีกับข้าข้าก็จะตอบแทนจงแสดงพลังอวตารของเจ้าออกมาซะเสี่ยวยุนเหอที่ได้ฟังก็สงสัยแต่ถึงแบบนั้นเขาก็เชื่อใจนะครับเขาเชื่อว่าลู่โจไม่คิดร้ายแน่นอนเสี่ยวยุนเหอจึงแสดงอวตารออกมาซูซูซูพลังอวตารวังวนพันแดนปรากฏนะครับตัวต่อหน้าเสี่ยวยุนเหอเมื่อเห็นแบบนั้นซือวูหยาถึงกับตื่นตกใจจะเจ็ดผังก่อเกิดไม่สิมันเสียหายเขาเคยเป็นอดีตยอดฝีมือผู้มีผังก่อเกิดทั้ง12ผังต่างหาก บ้าไปแล้ว ในขณะที่ซือวูหยาสตันนะครับลู่โจค่อยๆยกมือขึ้นก่อนเดินตรงไปที่ร่างอวตารเขาศึกษาได้ชั่วครู่ก่อนเริ่มพูดขึ้นข้าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าข้าจะช่วยเจ้าได้หรือเปล่าปีลู่ท่านพอมีความคิดอะไรงั้นเหรอเสี่ยวยุนเหอพูดพร้อมรอยยิ้มไม่ว่ายังไงข้าก็รู้สึกดีใจมากแล้วที่ท่านให้ความสำคัญข้าใช้เวลากว่า 2,000 ปีเพื่อตามหาหมอที่เก่งกาจมาโดยตลอดแต่น่าเสียดายไม่มีใครในโลกรักษาข้าได้แม้ว่าพวกเขาจะมีทักษะระดับสูงก็จริงแต่ไม่มีใครสามารถทำอะไรกับวังก่อเกิดที่เสียหายได้เลย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นตั้งแต่วันนั้นข้าก็เริ่มค้นคว้าทุกอย่างด้วยตัวเองแต่ไม่ว่าพยายามแค่ไหนมันก็ไม่มีเบาะแสนำทางเลยสือวูหยาได้ฟังก็พูดจากด้านข้างโลกแห่งการฝึกฝนดูโหดร้ายก็จริงแต่จริงๆแล้วมันกลับยุติธรรมมากถ้าหากการฟื้นฟูเป็นเรื่องง่ายแบบนั้นไม่เท่ากับว่าเรายอดฝีมือจะต้องทนอยู่บนจุดสูงสุดไปตลอดอย่างนั้นเหรอไม่ว่ายังไงผู้ที่อ่อนแอก็ยอมตกเป็นเหยื่อผู้แข็งแกร่ง เพราะแบบนั้นสวรรค์จึงสร้างสมดุลผู้อาวุโสเสี่ยวถ้าข้าพูดผิดโปรดยกโทษให้ข้าด้วยเสี่ยวยุนเหอส่ายหัวเด็กคนนี้ควรค่าแล้วที่จะได้รับการสั่งสอนพี่ลู่ข้านับถือท่านจริงๆลู่โจลูบเขาก่อนจะพูดขึ้นปรับลมหายใจให้ดีมุ่งสมาธิไปที่จุดตันเถียนซะลู่โจมกยกมือขึ้นครับและใช่นี่คือหนึ่งในอภิมหาโอพีของพลังลี้ลับสูงสุดพลังที่ธรรมดาแสนธรรมดาแต่เป็นพลังที่บอกได้เลยว่าวิเศษวิโสยิ่งกว่าหมอเทวดาที่ไหนมันก็คือพลังดอกบัวสีน้ำเงินพลังแห่งการรักษานั่นเอง หนึ่งในพลังลี้ลับโทษทีครับใช่ครับหนึ่งในพลังวิเศษ ซึ่งปัจจุบันก็เป็นพลังลี้ลับสูงสุดนะครับที่ได้มาจากคัมภีร์เทวโลกคัมภีร์เคล็ดอักษรสวรรค์ก็เป็นพลังอันดับต้นๆเลยที่เพิ่งได้มาตอน ทำความเข้าใจจากคัมภีร์เหล่านั้นและเป็นพลังที่ลู่โจใช้มาโดยตลอดนะครับมันมีประโยชน์ในการรักษา โรคภัยไข้เจ็บรักษาอาการบาดเจ็บนะครับรักษาคุณไสยคือบอกได้เลยว่าพลังสีน้ำเงินนี้แทบที่จะรับจบนะครับถ้าไม่ใช่พลังที่มันเฉพาะเจาะจงจริงๆเนี่ย ก็ เป็นไปไม่ได้เลยที่พลังสีน้ำเงินนี้จะทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นมาดูกันว่าลู่โจจะรักษาเซี่ยวหยุนเหอให้ได้หรือไม่ในวันนี้ และแล้วนะครับหลังจากลู่โจปล่อยดอกบัวสีน้ำเงินเซี่ยวหยุนเหอมองดูดอกบัวด้วยความสับสนเมื่อดอกบัวสีน้ำเงินตกหล่นลงบนล่างของเขาทันใดนั้นเองมันก็เริ่มบานสะพรั่งพริ้งพริ้งพริ้งเมื่อดอกบัวสีน้ำเงินปรากฏให้เห็นลู่โจสังเกตเห็นทันทีว่ามันคล้ายคลึงกับดอกบัวของอวตารของคนปันแดนที่ตัวเขามีนอกจากรูปร่างที่คล้ายคลึงมันยังมีพลังผังก่อเกิดทั้ง5สีทั้ง5ที่ส่องแสงสีฟ้าจางๆอีกด้วยหมายความว่าทักษะการรักษาของเขาเพิ่มพูนตามฐานพลังที่มีนั่นเองใช่ครับดอกบัวที่เบ่งบานเนี่ยมันคล้ายกับอวตารนะครับที่มีผังก่อเกิดทั้ง5ก็คือเป็นการแสดงว่าลู่โจตอนนี้อยู่ระดับ5แล้วนะพลังในการรักษาก็อยู่ระดับ5เช่นเดียวกันลู่โจพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มลึก เขาใช้พลังทั้งหมดไปกับการรักษาครั้งนี้ไปซะ ที่โถงอนุรักษ์เต็มไปด้วยพลังชีวิตอันมหาศาลพวยพุ่งออกมาพลังจากทั่วทุกสารทิศในโลกล่ามาบรรจบกันราวกับโงกุลรวบรวมพลังบอลกิงกิทั้งดอกไม้ต้นไม้รวมไปถึงพืชพันธุ์ผืนดินที่อยู่ใกล้โถงอนุรักษ์นะครับต่างก็เติบโตเร็วอย่างรวดเร็วพลังงานที่พุ่งผ่านนะครับหนาแน่นไม่ต่างอะไรจากมหาสมุทรที่จะกลืนกินโลกมนุษย์มันกินรัศมีรอบโถงอนุรักษ์กว่า 1,000 เมตรเราเจ้าหน้าที่นะครับในวังต่างเหลือบมองฟ้าพวกเขาจับจ้องไปที่พลังชีวิตที่พุ่งมาลงกองกันทั่วทุกสารทิศทหารที่ได้รับบาดเจ็บนะครับใครที่เคยได้รับบาดเจ็บกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งทุกคนต่างก็คุกเข่าลงด้วยความเคารพราวกับได้รับ พรจากพระเจ้าแม้แต่ผู้ที่มาจากจินติงซานที่คุ้นเคยกับเหตุการณ์ประหลาดยังตกใจกับพลังชีวิตอันมหาศาลที่ได้เห็นใช่ชาวศาลาจินติงซานเคยเห็นสิ่งนี้นะครับแต่ตอนนี้นั้น ลู่โจใช้พลังในระดับที่ตัวเขามีแต่ก่อนนะครับก็ย้อนกลับไปดูว่ามันเนิ่นนานแค่ไหนแล้วที่ลู่โจนั้นไม่ได้ใช้พลังแห่งการรักษานะครับกับ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง มันก็นานมากมันก็นานมากแล้วนะครับโอ้ย้อนไปตั้งแต่ลู่โจเป็นผู้มีพลังอวตารดอกบัว9กีบ10กีบเป็นผู้มีพลังอยู่ในขั้นหยวนเซินเจียนะครับตอนมีอวตารวังวนพันแดนเท่านั้นตอนมีพลังอวตารโลกุตระกายร้อยวิถีเท่านั้นและตอนนี้นะครับลู่โจเป็นผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนแถมยัง5ผังและลู่โจไม่กักพลังเลยนะครับเขาใช้พลังทั้งหมดในการรักษาเพื่อพุ่งไปที่เซี่ยวหยุนเหอเพื่อที่จะหวังว่ารักษา เป็นการตอบแทนให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่พลังในครั้งนี้มันจะ สะเทือนฟ้าสถานสวรรค์นะครับเหมือนกับลู่โจเหมือนกับ โงกุลตอนที่รวบรวมบอลเกงกินะครับพลังจากทั่วทุกโลกทุกจักรวาลเนี่ยมารวมกันแบบบอกได้เลยว่าใครเห็นก็ต้องตกใจ ตัดมาที่โถงอนุรักษ์อีกครั้งนะครับเซี่ยวหยุนเหอเองก็ยังตกใจกับพลังชีวิตที่ทรงพลังไม่ต่างกันเขาจ้องไปที่วังก่อเกิดที่มีวังก่อเกิดของเขานะครับกำลังส่งสัญญาณนะครับแห่งการฟื้นตัวแม้ว่ามันจะไม่ได้มากแต่เขาก็ตื่นเต้นจนแทบสงบสติอารมณ์ไว้ไม่ได้ใช่แล้วเป็นเวลากว่า 2,000 ปีมาแล้วนะครับ 2,000 ปีก็1ศตวรรษ1ทศวรรษ10 ปี1ศตวรรษ100 ปี1สหัสวรรษก็เป็นเวลากว่า2สหัสวรรษนะครับที่เขานั้นคิดหาวิธีฟื้นฟูวังก่อเกิดมาโดยตลอดแต่ มันไม่ได้ผลใช่มันไม่ได้ผลในตอนนี้นะครับ 2,000 ปีที่เขาเคยเสียไปในที่สุดความหวังทั้งหมดก็ได้ถูกชายชราตรงหน้านี้นำพามา ให้กับตัวเขาตั้งใจให้ดีลู่โจเตือนสติเซียวหยุนเหอโชคดีที่เซียวหยุนเหอไม่ใช่คนธรรมดานะครับเขาเคยเป็นยอดคนผู้ที่สามารถควบคุมโลกด้วยมือข้างเดียวเขารู้ดีว่าสารตรงหน้านั้นมันเป็นอะไรที่จะไม่ควรมีอะไรมารบกวนเขาทำสมาธิต่อนะครับและมุ่งเน้นความสนใจทั้งหมดไปกับการดูซับพลังชีวิตลู่โจหยุดก่อนจะพูดอีกครั้งหากใช้วิธีนี้อีกครั้งผลการฟื้นฟูที่ได้รับจะลดทอนอย่างมากจงใช้โอกาสนี้ให้ดีหลังจากพูดจบลู่โจเหลือบมองเซียวหยุนเหอนะครับตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นลู่โจที่ทำได้เขาก็ทำไปหมดแล้วเพราะฉะนั้น <coughs> ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับตัวเขานะครับว่าจะสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เก็บเกี่ยวพลังชีวิตในครานี้นั้น ได้มากน้อยแค่ไหน ก็ถือว่าลู่โจของเรานะครับ ในฉากนี้ผมยอมเลยนะครับนับถือน้ำใจพี่แกมากก็อย่างที่เรารู้กันนะครับเซียวหยุนเหอเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอด ยอดมนุษย์คนหนึ่งเลยเป็นคนที่เคยเก่งมากๆตอนนี้นะครับปัจจุบันก็ถือว่ายังเก่งนะครับแต่ก็สูญเสียผังก่อเกิดมากถึง5ผังอาจจะเก่งแต่ก็ไม่ได้เก่งเป็นระดับ top tier นะครับถ้าต้องเจอกับผู้อาวุโสคนแรก หรือระดับ ผู้นำของสภาหอคอยทมิฬเนี่ยเขาทำอะไรไม่ได้แน่นอน และนั่นแหละครับตลอดการเดินทางเขาช่วยเหลือลู่โจมาไม่น้อยเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่ลู่โจตอบแทนเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่น่ายินดีเป็นอย่างมากนะครับตอนแรกผมยังแอบลุ้นให้ ตอนแบ่งหัวใจผังก่อเกิดเนี่ยให้มอบให้กับเสี่ยวหยุนเหอสักดวงสองดวงเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า คิดว่านั่นคือสิ่งที่เขาสมควรได้รับนะครับและวันนี้ลู่โจของเราก็ดีมาดีกลับไม่โกงนะครับเขาก็ได้ใช้พลังแห่งการรักษาเพื่อช่วยรักษาผังก่อเกิดวังก่อเกิดให้กับเสี่ยวหยุนเหอขึ้นอยู่กับเขาแล้วนะครับว่าจะเก็บเกี่ยวไปได้มากน้อยแค่ไหนบอกได้เลยว่าฉากนี้โคตรประทับใจนะครับตอนหน้า 1013 การพบผ่านและด้วยดอกบัวสีน้ำเงินที่เบ่งบานสะพรั่งนะครับ จนตอนนี้นั้นมันนั้นได้บานสะบั้งเต็มที่บอกได้เลยว่านี่คือพลังแห่งการรักษาที่ ทรงพลังและมากที่สุดตั้งแต่ตอนที่1จนถึงตอนที่ 1000 นะครับไม่เคยมีพลังแห่งการรักษาครั้งไหนนะครับมากมายขนาดนี้มาก่อนนี่ถ้ามันคือพลังแห่งการทำลายล้างราวกับมันจะทำลายทุกอย่างบนโลกนี้ได้แต่พอเป็นพลังแห่งการรักษาที่อยู่ตรงข้ามนะครับมันเป็นพลังที่อยู่ตรงข้ามก็บอกได้เลยว่าคนที่สัมผัสรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นและ ไม่สามารถอธิบายมาเป็นคำพูดได้ตอนที่ 1013 การพบปาน ทั้งขันทีทั้งหลายสาวใช้ราชองครักษ์นะครับเราผู้ฝึกยุทธรวมไปถึงทุกคนต่างก็มารวมตัวกันนอกห้องโถงอนุรักษ์เหล่าชาวจินติงซานก็มารวมตัวกันที่โถงอนุรักษ์เช่นกันหัววูเตามองไปรอบๆนะครับเขาที่เคยเห็นสถานที่ที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยความแห้งแล้งบัดนี้กับถูกพลังแห่งชีวิตชีวาเติมเต็มไปด้วยพลังแห่งชีวิตนะครับหัววูเตาเห็นแบบนั้นตกตะลึงนี่มันอะไรกันเพราะอะไรพลังชีวิตถึงมาบรรจบกันมหาศาลแม้แต่เราพืชพันธุ์ยังเติบโตและ แม้แต่เราพืชพันธุ์ยังเติบโตเพราะพลังชีวิตมหาศาลนั่นซูยูซูเห็นก็พูดต่อนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่พี่ลู่ทุ่มสุดตัวและแสดงพลังมากมายถึงขนาดนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับนี่คือการตอบแทนนะครับ ลู่โจของเราไม่กักพลังเลยนะครับ น่าประทับใจนะครับเห็นฉากนี้แล้วโคตรซึ้งคือลู่โจรักษาเนี่ยครับก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับจากปากของหนึ่งในผู้อาวุโสสุดแกร่งของจินติงซานอย่างซูยูซูนะครับ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่พี่ลู่แสดงพลังชีวิตมากมายขนาดนี้นั่นแปลว่ามากมายขนาดนี้ ไม่เคยมีมาก่อนนั่นเองฝานลีเทียนดื่มเหล้าพร้อมกับเดินเซเซมานะครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกครั้งที่สองหรอกเลยที่ท่านปรมาจารย์แสดงอะไรใหม่ๆให้พวกเราได้ทำความตกใจกันนะแรงลั่วเห็นนะครับยังคงสงบนิ่งหลังจากผ่านไป2 ชั่วโมงในที่สุดพลังชีวิตก็เริ่มเลือนหายไปเสี่ยวยุนเหอยังคงดูดซับพลังนะครับเขาทำได้เพียงแค่อาศัยพลังทั้งหมดเพื่อซ่อมแซมวังก่อเกิดที่มีเสี่ยวยุนเหอหายใจออกก่อนที่จะสงบสติอารมณ์เขาจับจ้องไปที่วังก่อเกิดจนถึงตอนนี้ตำแหน่งผังก่อเกิดทั้งสองได้รับการฟื้นฟูบนผังก่อเกิดของเขามีเส้นที่สามารถมองเห็นได้คลุมเครือปรากฏขึ้นมันเท่ากับว่าเสี่ยวยุนเหอนะครับสามารถฟื้นฟูพลังชีวิต ฟื้นฟูพลังผังก่อเกิดได้ถึง2ผังสือวูหยานะครับและลู่โจไม่รู้เลยว่าเสี่ยวยุนเหอกำลัง รู้สึกอะไรกันแน่สิ่งที่ทั้งสองคนเห็นมีเพียงท่าทีที่เสี่ยวยุนเหอแสดงสีหน้าของเขาสดชื่นแขนขาของเขากำลังสั่นเทาเสี่ยวยุนเหอพยายามกำมือก่อนที่จะคลายอยู่หลายครั้งไม่นานดวงตาของเขากลับมาเป็นปกติอีกครั้งนะครับเสี่ยวยุนเหอหัวเราะหลายครั้งเสียงหัวเราะของเขาฟังดูแปลกมันดูเหมือนกับตัวเขานั้นกำลังจะสำลักน้ำตาตัวเองถ้าสังเกตเห็นให้ดีนะครับตอนนี้ดวงตาของเสี่ยวยุนเหอไปเปลี่ยนเป็นสีแดงเสี่ยวยุนเหอหัวเราะครั้งแล้วครั้งเล่าก่อนจะพูดกับตัวเองซ้ำๆ <laughs> มันได้ผลมันได้ผลจริงๆด้วยหลังจากพูดซ้ำๆนะครับไปกว่าหลายสิบครั้งในที่สุดเขาก็สงบอารมณ์ได้เขาระงับความตื่นเต้นข้าขอโทษด้วยที่เสียมารยาทต่อหน้าพี่ลู่ ไม่เป็นไรข้าเข้าใจการสูญเสียวังก่อเกิดไม่ต่างอะไรจากการตายทั้งเป็นเป็นเรื่องธรรมดาที่เจ้าจะมีความสุข แต่การฟื้นฟูผังก่อเกิดทั้งสองผังอย่างสมบูรณ์จำเป็นต้องใช้เวลาอีกมาก ดังนั้น ในตอนนี้เจ้าจึงไม่ใช่ผู้มีพลังผังก่อเกิดทั้งเก้าที่แท้จริง ใช่ครับ ปัจจุบันเซี่ยวหยุนเหอของเรากลับกลายมาเป็นผู้มีผังก่อเกิดทั้งเก้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงแม้จะยังไม่สมบูรณ์แต่ก็เขาได้กลายเป็นผู้มีผังก่อเกิดทั้งเก้าแล้ว มันอยู่ในระดับของผู้อาวุโสคนแรกเลยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ตอนหน้าสุดมัน